การที่เธอได้มาปฏิบัติ มันเป็นเรื่องยาก เพราะเวลาชีวิตของเธอ เธอได้อยู่กับ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายเสียมากกว่า แต่เวลาเราตั้งใจมาปฏิบัติ เราระงับความวุ่นวายภายนอก เหลืออย่างเดียวก็คือเราตั้งใจระงับความวุ่นวายภายในคือจิตใจของเรา นอกนั้นเราก็ไม่มีภาระ เมื่ออย่างกับพระ ท่านก็ละภาระความวุ่นวายภายนอก แต่ท่านก็ละของท่าน ตามเวลาที่ท่านได้อยู่ในภาวะของผู้ที่เป็นสมณะ จนกว่าจะสึกขาลาเพศ แต่เธอมีเวลาจำกัดไม่มาก เวลาของเธอตอนนี้ ก็คือการที่เธอได้ กำจัดความวุ่นวายภายในใจของเธออย่างเดียว ความเป็นภาระภายนอกของเธอ มันได้เบาบางไปเสียแล้ว คือความเป็นห่วง เธอก็ไม่ต้องกังวลกับความห่วงอันใด ความอยากได้อะไร มันก็ไม่ไม่ใช่นิสัยของเวลานี้ที่เธอต้องมีความอยากได้ ความดีที่เธอได้ทำตามพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน เธอก็ไม่ต้องอยากได้ เพราะยังไงเสียเธอเดินเดินตามที่พระพุทธเจ้าสอนยังไงเธอก็ต้องได้วันยังค่ำ ก็ไม่ต้องอยาก ในเรื่องความละโมบโลภมากของเธอในเวลานี้มันก็เกิดขึ้นในใจของเธอไม่ได้ เพราะไม่มีเหตุอันพึงที่จะต้องโลภ แล้วก็ไม่มีเหตุที่พึงที่เธอจะต้องมีความรู้สึกเกลียดโกรธใครขังไว้ในใจของเธอจนนั่งสมาธิไม่ได้ตอนนี้ มันก็ไม่เกิดขึ้นในใจของเธอแน่ อารมณ์ที่เธอจะหลงไหลในชีวิตของเธอ เธอก็ตั้งใจมาแล้วว่า เรามาเจริญสมาธิหรือตั้งใจปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เพื่อความพ้นทุกข์ ทุกข์ของการเกิด ที่เราจะต้องเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย เราจะพ้นไปเสียได้ พ้นจากพ้นจากความ บีบคั้นทางจิตใจก็ดี พ้นจากความสูญเสีย ที่เรามีความรักและความผูกพันคนใดคนหนึ่งก็ดี ความพลัดพรากเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราอีกต่อไป แม้กระทั่งความทรมานระหว่างที่จิตของเราจะต้องทนกับ การอาการร่างกายที่มันเบียดเบียนจนเราทนไม่ได้ ความทุกข์แบบนี้ที่ทำให้เรากระสับกระส่ายก่อนตายมันก็จะไม่มีเหมือนกัน เราจึงเชื่อว่า หนทางที่เราได้ทำตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาคือพระพุทธเจ้าเราจะพ้นเรื่องราวแบบนี้ มันก็เป็นการละความหลงในตัวของเธอไปแล้ว นั้นอารมณ์โลภก็ดีโกรธก็ดีหลงก็ดีใจของเธอเวลานี้มันก็คงจะจางลงไปไม่ใช่น้อย แล้วไว้แต่ความกังวลใจของเธอที่เธอจะทำใจยังไงให้ได้อริยมรรคอริยผล สิ่งแรกที่เธอต้องควรคำนึงเสมอว่า มรรคผลไม่ได้เป็นของไกลตัวเธอ อยู่เพียงแค่ใจของเธอไม่ลังเลสงสัยในคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสสิ่งใดย่อมเป็นตามนั้นเสมอ ทรงตรัสว่าหากว่าใจของเราเศร้าหมอง เธอต้องตกอบายภูมิ ก็ต้องตกอบายภูมิเพราะความเศร้าหมองเป็นเรื่องจริง หากใจของเธอผ่องใส เธอก็สามารถจะพ้นจากอบายภูมิไปสู่ดินแดนที่เรียกว่าสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติแล้วก็ไปนิพพานสมบัติได้ เราจะไม่ทำแล้วซึ่งการละเมิดและเบียดเบียน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะถ้าหากเราทำกระทำสิ่งใดลงไปด้วยเจตนา กรรมที่ต้องปรากฏต่อเราเราก็ต้องมีความทุกข์ อันยาวนาน ถ้าเจตนานะก็ยาวนานเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกขติ ทุกขติคือเธอต้องไปทุกข์ มีคติที่เต็มไปด้วยความทุกข์ในอบายภูมิ เป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเธอเชื่ออย่างนี้ เธอก็ไม่ควรจะทำต่อไป ถูกไหม เราก็ต้องตัดสินใจว่านับแต่นี้ข้าพระพุทธเจ้าจะไม่กระทำการเบียดเบียนหรือไม่คิดประทุษร้ายคนและสัตว์ให้มีความทุกข์กายทุกข์ใจด้วยเจตนา ด้วยเจตนานะจำไว้นะ เราไม่มีเจตนา เราอาจจะทำให้คนอื่นทุกข์กายทุกข์ใจก็ได้ แต่เพราะเราไม่มีเจตนา พระพุทธเจ้าตรัสแล้วว่าไม่นำพาให้เธอไปทุคติลงอบายภูมิ แต่ถ้าเธอมีเจตนาเธอไม่รอดนรกแน่ อันนี้ก็เป็นความดีที่เธอตั้งใจระมัดระวังของเธอกันมาแต่บัดนี้เธอต้องเชื่ออย่างไม่ต้องลังเลสงสัยว่า ถ้าหากว่าเรายังคิดทำต่อไปเราก็ต้องตกนรก แต่เราจะไม่ทำสิ่งนี้ต่อไปอีกแล้วเพราะเราไม่ต้องการเกิดแก่เจ็บตายแบบนี้แล้วก็ต้องเวียนว่ายในอบายภูมิไม่มีที่สิ้นสุดเสียที ขอให้เธอตั้งใจทำใจของเธอ สงบระงับความเศร้าหมองในใจของเธอลงไป ไม่ต้องตามนึกถึงอดีต ไม่ต้องสนใจว่าข้างหน้าจะเป็นอะไร ความดีคือความดีที่พึงทำลงไปยังไงเสียเราก็ต้องได้ผลคือความสุขกลับมา ถ้าหากว่าร่างกายมันจะพังไปซะตอนนี้เราก็ไม่ตกนรกเราพอใจ หลังจากนี้เธอก็เริ่มเจริญภาวนาทำพระกรรมฐานใช้คำภาวนาว่านะมะ พะทะนะทุกคนนะ เราหายใจเข้าแล้วก็นะมะ พอลมหายใจออกตรงปลายจมูกของเธอเธอก็พะทะเอาแค่ปลายจมูกเธอนี่แหละเป็นจุดเดียว ไม่ต้องเดินลม ละเอียดมากนักนะ เอาง่ายๆก่อน กระทบปลายจมูกเราว่าลมเข้าเราก็ว่านะมะพอลมหายใจออกเราก็พัทธะภาวนาของเธอไปจนใจของเธอเนี่ยระลึกนึกถึงองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ภาวนาไปก็นึกถึงพระพุทธเจ้าได้ พอใจนึกถึงพระพุทธเจ้าได้เธอก็อาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าขอให้ลูกสามารถเข้าห้องพุทธคุณได้แล้วเธอก็เคลื่อนลงไปอย่างที่เราแนะนำ ลงไปกลาง ศูนย์กลางกายของเธอ พอเธอหยุดใจของเธอตรงนั้นเธอก็ภาวนาของเธอต่อเนื่อง หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของความเมตตาของครูบาอาจารย์กับวาสนาของเธอ ว่าที่เธอทำมา จะพึงบังเกิดตามความปรารถนาของเธอแค่ไหน เวลาที่เราเจริญภาวนาหรือว่าตั้งจิต ปรารถนา พึ่งครูบาอาจารย์ท่านเมตตาสงเคราะห์ช่วยเรา เราก็เพียงทำใจให้ดีสมกับที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำเราว่า ก่อนหน้าที่เราจะลงมือปฏิบัติเราก็ได้ชำระจิตใจของเราให้สะอาดแล้ว อย่างน้อยเราก็เป็นคนที่ไม่อยากได้ของใครคือไม่โลภ เวลานี้เราก็ไม่คิดจะเกลียดโกรธใครหรือว่าคิดพยาบาทอาฆาตใครเขา เราก็มีใจเมตตาทุกคนเหมือนกับเมตตาตัวเรา เวลานี้ขึ้นชื่อว่าความหลง มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะเราอยู่ในเขตปฏิบัติ จะเป็นจะตายก็ไม่มีความหมายอะไรหรอกนะ เพราะมันก็ไม่ได้แตกต่างกัน กับชีวิตที่เราต้องเจอความจริงอยู่แล้ว แต่ในเวลาที่เราปฏิบัติเราก็เพียงยอมรับความจริงว่าจะเกิดอะไรก็เกิดเถอะ มันเป็นเรื่องของกาย ไม่ใช่เรื่องของเราคือจิต เรื่องของจิตของเราก็คือการเพียรพยายามรักษาให้จิตสะอาดผ่องใส ความรู้ทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์แนะนำสอนเรามาเราคงได้ใช้มันในเวลาปฏิบัติ กำลังใจทั้งหมดที่เราเพียร ทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้เราก็ใช้กำลังใจทั้งหมดที่เราเคยทำมา ทุ่มเทลงไปในช่วงเวลาจำกัดเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงมันก็ไม่นานหรอกนะชั่วโมงเดียว ทีนี้ก็มีในความรู้อย่างหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาแนะนำเป็นทาง ทางที่ทำให้ใจของเรายังได้มีที่พัก เรียกว่าห้องพุทธคุณ ห้องพุทธคุณเนี่ย มันอยู่ที่ภายในร่างกายของเราคือไม่ต้องไกลไม่ต้องไปหาไกล อุปมาเหมือนกับว่า เวลาเราอยากจะทำสมาธิเราก็เข้าไปห้องพระ เพราะห้องพระถือว่าเป็นห้องที่สงบ ไม่มีความวุ่นวายมารบกวนใจเรา อุปมาว่าอย่างนี้นะ เราก็เดินเข้าไปในห้องพระแล้วก็ไปปฏิบัติของเรา ห้องพุทธคุณก็เหมือนกันห้องพุทธคุณก็เป็นห้องของพระ แต่เราไม่ต้องเดินเข้าไปหาห้องพระมันอย่างที่เราต้องสร้างห้องพระสำหรับปฏิบัติ หรือว่าเราต้องไปหาที่สงบสงัดที่ใดที่หนึ่งเพื่อให้ใจของเรามันห่างจากสิ่งที่เรียกว่า อุปสรรคในการปฏิบัติของเรา ใจเธอเธอก็ตั้งใจว่า ใน ห้องพุทธคุณที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำก็คือเป็นศูนย์กลางกายของเธอ เวลาลมหายใจเข้า เธอก็กำหนดใจรู้ว่า นะมะตามไป ลมหายใจออกเธอก็พัทธะ กำหนดใจรู้อย่างนี้ จนจิตของเธอไม่ห่างเหินในลมหายใจเข้าออกมีสติรู้ตัวเสมอ แล้วก็ ความคิดที่ วุ่นวายในเรื่องอื่นๆมันก็สงบเยือกเย็นลงไปใจก็มีความเพลิดเพลินกับการภาวนาแล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออก ถึงเวลานั้นเธอก็เคลื่อน ใจของเธอกำหนดคำภาวนาและกำหนดความ ตั้งมั่นในนิมิตของเธออาจจะนิมิตจากภาพพระพุทธเจ้าอยู่ก็ได้ หรือนิมิตของเธออาจจะจับจับแก้วใสๆ เหมือนกับอาโลกสิณก็ได้ ก็แล้วแต่ใครจะถนัดจับอะไรนะอันนี้ไม่ได้เป็นข้อห้าม ว่าต้องแบบนั้นแบบนี้แต่เธออย่าทิ้งพระพุทธเจ้าก็สำคัญ ถึงเวลาเธอก็เคลื่อน นิมิตของเธอลงไปตรงกลาง คล้ายๆว่าเอาเข้าตรงจมูกของเธอเนี่ยแล้วก็เคลื่อนไปตรงกลางกายเธอ ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าห้องพุทธคุณ เธอก็ภาวนาของเธอต่อกำหนดใจภาวนา คำภาวนานะมะพะทะหรือจับนิมิตของเธอในห้องพุทธคุณนั่นแหละ เธอสังเกตเอาก็แล้วกันนะผู้ปฏิบัติเพิ่งรู้ได้เฉพาะตน ว่าอารมณ์ใจเวลาเรา กำหนดเข้าไปอยู่ในห้องพุทธคุณแล้วเนี่ย ความรู้สึกของเรามันตั้งมั่น มันสบายกว่าการบังคับใจของเราให้ตั้งมั่นไหม มันไม่มีอะไรมาคอย รังควานจิตใจของเราให้กระสับกระส่าย เราไม่ต้องลงแรงที่จะบังคับให้ใจของเราสงบไหมลองสังเกตเอานะ การที่จิตมันอยู่ตั้งอยู่ในห้องพุทธคุณได้เนี่ย ก็จะถูกการคุ้มครองรักษาด้วยบารมีของพระพุทธเจ้า นั้นสิ่งอื่นใดที่จะมากระทบให้ใจของเธอเกิดความ ฟุ้งไปเรียกว่าคิดนอกลู่นอกทาง มันก็จะแทบจะไม่ปรากฏมีเลย นั่นหมายความว่า สมาธิที่เธอกำลังทำครั้งแรกคือการจับลมหายใจเข้า จับลมหายใจออกตรงปลายจมูกเนี่ย ในขณะที่เธอทำตอนนั้นนะเธอตั้งมั่นดีแล้ว ไม่มีเรื่องอะไรกวนใจเธอได้ดีแล้วและเธอก็มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ดีแล้ว หลังจากนั้นเธอก็เคลื่อนใจลงไปอย่างที่กล่าว พิสูจน์กันเอาเองนะ ว่า ทางที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำเป็นห้องพุทธคุณจะเป็นห้องทำให้ใจของเธอพักอยู่กับการปฏิบัติได้นานแค่ไหน สามารถใช้เพื่อการฝึกสมาธิเพื่อส่งอภิญญาสมาบัติก็ได้ ใช้เพื่อการพิจารณาไข้คนเพื่อการบรรลุมรรคผลก็ได้ ในห้องพุทธคุณนะ ตอนเราลงมือปฏิบัติเธอก็ไม่ต้องนึกถึงว่าเราปรารถนาต้องอยากให้เกิดอย่างนั้นต้องอยากให้มีอย่างนี้อารมณ์อยากแบบเนี้ย ละมันไปเสียนะ ทำแค่ ตั้งให้จิตของเรามันมีความระงับ แล้วก็ไม่ฟุ้งซ่าน มีใจอิ่มเอิบอยู่กับการภาวนาแล้วมีความสุขกับการภาวนาแล้วก็อยู่กับการพิจารณาของเธออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้การฝึกเต็มกำลังเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่ติดตัวเธอมาไม่ว่าจะเป็นอกุศลกรรมก็ดีการมุ่งร้ายจากคนก็ดี หรือไม่ใช่คนก็ตามทีทั้งเห็นตัวหรือว่าเขาทำโดยเธอไม่เห็นก็ก็ได้ ทุกอย่างไม่ว่ามันจะเป็นเรื่อง ในทางใดทางหนึ่ง เวลาเธออยู่ใน ช่วงของฝึกเต็มกำลังสิ่งเหล่านี้จะกวนใจเธอไม่ได้ ถ้าเธอมีมันก็จะหลุดออกไป จะไม่ว่าคำภาวนาเฉพาะคำว่านะมะ พะทะนะ แล้วนามพัทธะเนี่ยเราภาวนาก็เหมือนอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า มาเป็นที่พึ่งของเรา นั้นความดีที่เธอเคยทำมาในอดีตชาติมันมีอยู่กำลังของฌานมันก็มี ฤทธิ์ทางใจของเธอก็มีถ้าเธอเริ่มเริ่มลงมือปฏิบัติเธอไม่ควรจะมีลังเลและสงสัยในผลที่จะเกิดจากการปฏิบัติ เพราะเธอไม่ได้อยู่ๆก็นั่งสมาธิ แต่เธอต้องตั้งใจขัดเกลาจิตใจของเธอให้สะอาด คิดใคร่ครวญตัดสินใจ วางกำลังใจลงไป หลังจากนั้นเธอก็เริ่มทำสมาธิตามที่กล่าวมา